สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ In History และนี่คือ La France ประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส Chapitre six ริเชอลิเออ et มาซาแร็ง บทที่ หก ริเชอลิเออและมาซาแร็ง สวัสดีครับ คุณต้อนรับคุณกำลังอยู่กับ In History ครับ และนี่คือ La France เรื่องราวของประวัติศาสตร์ประเทศฝรั่งเศสครับ ในตอนนี้ครับเราจะพารู้จักเราจะพาไปรู้จักบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสถึง สอง คน นั่นก็คือริเชอลิเออกับมาซาแร็งครับ อมองชองจูเปรซีเดอริเชอลิเออเป็นรัฐบุรุษคนสำคัญของฝรั่งเศส และเป็นบุคคลที่มีความเฉลียวฉลาดมากที่สุดคนหนึ่ง เขาขึ้นมาเป็นเสนาบดีของฝรั่งเศสครับ และเขาก็กำหนดเป้าหมายในการปกครองประเทศฝรั่งเศสอย่างชัดเจน ด้วยการเพิ่มพูนอำนาจให้กับสถาบันกษัตริย์ ซึ่งก็คืออำนาจของเขานั่นแหละครับ ให้มากเกินกว่าที่จะสามารถถูกท้าทายได้ คือณปัจจุบันอำนาจกษัตริย์ฝรั่งเศสยังสามารถถูกท้าทายได้อยู่นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถบรรลุภารกิจนี้ด้วยเครื่องมือทางการเมืองและการทูต รวมถึงการเจตจำนงที่มั่นคง โดยไม่ยอมให้ศีลธรรมทางศาสนาเข้ามาขัดขวาง ริเชอลิเออนะครับชื่นชมผลงานของมาเคเวลี ผู้ใช้หลักเหตุผลของรัฐเป็นสิ่งกำหนดพฤติกรรมของผู้ปกครอง ลัทธิของมาเคเวลีนะครับเชื่อว่า ผลประโยชน์ของรัฐเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ผู้ปกครองจะทำอะไรก็ได้ครับเพื่อให้ผลประโยชน์ของรัฐมันบรรลุเป้าหมาย เขาสามารถส่งคนไปตายอย่างเลือดเย็นครับเพื่อทำให้ผู้ที่จะก่อความเดือดร้อนเกิดความหวาดกลัวไม่กล้าต่อต้านอำนาจของเขา รวมถึงเพื่อไม่ให้เกิดการนองเลือดริเชอลิเออเนี่ยนะครับ ยืนยันว่าในการตัดสินคดีที่ต่อต้านอำนาจรัฐจะต้องขจัดความสงสารและศีลธรรมออกไป เขาไม่เห็นด้วยครับกับการที่กษัตริย์ต้องละอายต่อบาปเขาอ้างว่ามนุษย์เป็นอมตะ การทำให้จิตวิญญาณหลุดพ้นเป็นเรื่องของชีวิตหลังความตาย เพราะฉะนั้นสำหรับในรัฐในการปกครองมันไม่มีความเป็นอมตะ การทำให้รัฐคงอยู่จึงไม่สามารถทำได้ในขณะที่ หลังความตายไปแล้ว ดังนั้นต้องทำขณะนี้ขณะสถานการณ์ปัจจุบัน เขาก็เลยดำเนินนโยบายแบบรัฐบุรุษทางโลกทั้งๆที่ริเชอลิเออเป็นพระสงฆ์นะครับ ในขณะที่เสื้อคลุมในฐานะพระบาทหลวงของเขาจะช่วยปกป้องให้เขารอดพ้นจากการถูกลอบสังหาร เพราะยังไงเสียการเป็นพระเป็นพระคาร์ดินัลทุกคนก็เกรงใจแล้วก็กลัวต่อบาปที่จะสังหารบุคคลของพระเจ้า การให้ความสำคัญต่อความสงบเรียบร้อย ส่วนรวมก่อนการยึดมั่นทางศาสนาทำให้ชื่อเสียงของเขาเนี่ยดูเกินจริงไปมากทีเดียว แต่ว่ามันก็สิ่งคือสิ่งที่ทำให้ศัตรูของเขาเกิดความไม่มั่นใจและทำให้เขาประสบความสำเร็จในที่สุด ริเชอลิเออนะครับมีวัตถุประสงค์สามประการที่ต้องการปฏิบัติพร้อมๆกัน ประการแรกนะครับเขาต้องการที่จะทำลายอำนาจทางการเมืองและการทหารของพวกอูกโนส ประการที่สองก็คือทำลายอิทธิพลของพวกขุนนางให้สิ้นซาก และสุดท้ายก็คือทำลายอำนาจของราชวงศ์แฮปสเบิร์กของสเปน เพื่อไม่ให้เข้ามาแทรกแซงกิจการของฝรั่งเศส เนื่องจากประกาศแห่งเมืองนองส์ครับอนุญาตให้พวกอูกโนสเนี่ยปั้มสร้างป้อมทหารเพื่อปกป้องตัวเอง เมืองที่สำคัญของพวกอูกโนสเนี่ยอยู่ทางฝั่งตะวันตกนะครับก็คือลาโรเชล ริเชอลิเออนะครับต้องใช้เหตุผลล้านแปดประการในการหว่านล้อมให้พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสาม เห็นว่าพระองค์จะไม่สามารถเป็นใหญ่ในฝรั่งเศสได้ ถ้ายังไม่สามารถทำลายอาณาจักรเล็กๆของพวกอูกโนสได้ ซึ่งอาณาจักรพวกนี้ก่อตัวในอาณาจักรของพระองค์และไม่เชื่อฟังพระองค์เพราะพระองค์เป็นกษัตริย์คาทอลิก เมื่อข่าวลือว่ารัฐบาลได้ทำการได้ตัดสินใจจะโจมตีป้อมค่ายของพวกอูกโนส พวกอูกโนสตัดสินใจก่อกบฏครับ ริเชอลิเออร์ก็เลยมีเหตุผลมากพอที่จะเข้ายึดเมืองลาโรเชล ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของอูกโนส จากนั้นนะครับริเชอลิเออร์ได้ทำสันธิสัญญาสันติภาพอาเลในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า เพื่อกำจัดอำนาจการปกครองตนเองของพวกอูกโนส แต่ว่าริเชอลิเออร์ก็ใจกว้างพอนะครับว่าตราบใดที่อูกโนสไม่ก่อความวุ่นวายในรัฐ พวกเขาจะได้รับสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาของตัวเอง แต่ไม่ใช่สิทธิที่จะมาอยู่เหนือรัฐ พวกเขาไม่ต้องการสร้างความไม่พอใจให้กับพวกโปรเตสแตนต์ครับ เพราะว่าคนเหล่านี้เป็นบุคคลล้วน ผู้นับถือศาสนาคนิกายโปรเตสแตนต์ส่วนใหญ่เป็นพวกพ่อค้า เป็นพวก วิชาชีพ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นการทำลายพวกเขาทั้งหมดไม่เป็นประโยชน์ครับ ริเชอลิเออร์ก็เลยไม่ต้องการ และที่สำคัญคือเขายังมีแผนที่จะทำสงครามกับสเปนแล้วก็ออสเตรีย ซึ่งแน่นอนว่าอูกโนสเป็นส่วนกลไกสำคัญที่จะทำให้ฝรั่งเศสชนะสงคราม ริเชอลิเออร์ก็เลยทำแบบนี้ครับ ผลให้ทำให้ผู้อูกโนสหลายคนหันมาจงรักภักดีต่อรัฐ แล้วก็สร้างผลประโยชน์จนสำเร็จขึ้นมา พวกอูกโนสนะครับได้โอกาสเข้ารับ ใช้กษัตริย์ในการทำสงครามกับราชวงศ์แฮปสเบิร์ก แล้วก็สนับสนุนกษัตริย์ในเหตุความขัดแย้งที่ว่าเลอฟรอนต์ซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่สองของริเชอลิเออร์คือการทำลายอำนาจของพวกขุนนาง ประเด็นนี้ริเชอลิเออร์ประสบความสำเร็จน้อยกว่าประเด็นแรกนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในตำแหน่ง บุคคลที่ริเชอลิเออร์ต้องเผชิญหน้าตลอดก็คือพวกขุนนางครับ และเขาก็ต้องโต้ตอบโต้ด้วยการสร้างองค์กรสายลับขึ้น ตั้งศาลพิเศษที่จะพิจารณากรณีที่ขุนนางละเมิดกฎหมาย การห้ามดวลดาบซึ่งถือเป็นอภิสิทธิพิเศษของชนชั้นนี้นะครับ ขุนนางถูกบีบให้บังคับเนี่ยให้พังปราสาทของตัวเอง แล้วก็ยกเลิกกองทัพส่วนตัว ซึ่งแต่เดิมนะครับเป็นการแสดงถึงเสรีภาพของพวกชนชั้นขุนนาง ซึ่งจะไม่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดใดๆ ริเชอลิเออร์เนี่ยนะครับ ทำให้อำนาจของขุนนางคนสำคัญในเมืองเนี่ยอ่อนแอลง แล้วก็มอบอำนาจการบริหารราชการท้องถิ่นให้แก่คนของกษัตริย์ก็คือ แองตองดอง ซึ่งนโยบายนี้มีมาจากสมัยซุลลีแล้วนะครับ พวกแองตองดองก็เลยเป็นขุนนางสำคัญที่พึ่งพากษัตริย์มากกว่าขุนนางแบบเก่านั่นเอง การสร้างระบบแองตองดองนะครับก็คือการสร้างระบบบริหารราชการแบบใหม่ อันทำให้กษัตริย์เนี่ยสามารถปกครองฝรั่งเศสได้ทั่วประเทศ แองตองดองเนี่ยนะครับคือตำแหน่งข้าราชการที่คล้ายคลึงกับตำแหน่งที่เรียกว่าประมาณว่าข้าหลวง ซึ่งเป็นคนที่กษัตริย์จะส่งออกไปดำรงตำแหน่งตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งในช่วงแรกก็จะออกเป็นครั้งคราวนะครับ ต่อมาก็ข้าหลวงก็จะไปประจำอยู่ส่วนต่างๆอย่างถาวร เป็นตำแหน่งที่กษัตริย์แต่งตั้งได้โดยตรง แล้วก็ถอดถอน แล้วก็ไม่มีการซื้อขาย พวกเขากลายเป็นตัวแทนอำนาจใหม่ครับ แล้วก็ซึ่งเป็นผู้ที่ซึ่งแทนที่ ซึ่งแผ่ขยายไปทั่วอาณาจักร และการส่งอังอังตองดองไปทำหน้าที่เหล่านี้นะครับ ก็เป็นการริดรอนพวกข้าราชการท้องถิ่น ซึ่งได้ตำแหน่งมามาด้วยการซื้อขาย ดังนั้นนะครับ ในระดับท้องถิ่นก็เลยมีขุนนางมีข้าราชการทั้งแบบใหม่และแบบเก่ารวมอยู่ด้วยกัน โดยส่วนกลางนะครับต้องใช้ความพยายามอย่างหนักไม่ให้เกิดความขัดแย้ง ริเชอริเออร์นะครับพยายามเปลี่ยนแปลง ฐานะของพวกข้าราชการท้องถิ่น ไม่ให้มีการสืบทอดในตระกูล แล้วก็ไปเพิ่มบทบาทและอำนาจให้กับแองตองดอง ข้าราชการท้องถิ่นนะครับได้เข้าไปหาปลมองและกลายเป็นกระบอกเสียงของพวกเขาในยามที่จะพยายามต่อต้านอำนาจของแองตองดอง ปัญหาระหว่างข้าราชการกับพวกแองตองดองก็เลยเป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของฝรั่งเศสเนี่ยต้องล่มสลายลงเช่นเดียวกัน ความขัดแย้งสำคัญอีกประการหนึ่งคือการที่กษัตริย์เนี่ยยังคงหารายได้จากการซื้อขายตำแหน่ง ในสมัยริเชอริเออร์นะครับการซื้อขายตำแหน่งมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่มันก็ส่งผลกระทบ อยู่มากนะครับ อย่างแรกเลยก็คือข้าราชการเหล่านี้เมื่อเข้าดำรงตำแหน่งเขาก็ไปแสวงหาผลประโยชน์จากรัฐครับ และอย่างที่สองคือการซื้อขายตำแหน่งทำให้ผู้ชนชั้นกลางเนี่ยเอาทุนเข้ามาอิงอยู่กับรัฐ แทนที่จะเอาไปลงทุนในการค้าอย่างอื่นทำให้ไม่ทำให้การขยายตัวของเศรษฐกิจเนี่ยไม่เกิดขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น นอกจากการลงทุนในตำแหน่งแล้วนะครับ ชนชั้นกลางยังลงทุนในรัฐสมบูรณาญาอีกหลายอย่าง เช่นการประมูลการเก็บภาษี การให้กษัตริย์กู้เงิน การออกพันธบัตรของรัฐบาล และการออกเงินกู้ที่จ่ายคืนตลอดชีพ เรียกได้ว่าเงินกู้นะครับที่คนจ่ายจะต้องจ่ายแบบรายปีตลอดชีวิตของผู้กู้นะครับ ความสำเร็จของริเชอริเออร์นะครับในการจัดการกับพวกอุกโนสและการลดอำนาจขุนนางนะครับได้รับการยกย่องมากกว่าบทบาทสำคัญในการสร้างรัฐฝรั่งเศสสมัยใหม่ หลังจากที่บรรลุเป้าหมายสองอย่างแรกนะครับริเชอริเออร์ได้ทำการหันมาขยายอำนาจของฝรั่งเศสครับโดยการนำฝรั่งเศสเข้าไปร่วมในสงคราม สามสิบ ปี ในทัศนะของริเชอริเออร์นะครับ ก็คือความพยายามที่จะทำลายอำนาจของราชวงศ์แฮมสเบิร์กหรือฮัมบวร์กซึ่งมีอำนาจอยู่ในบริเวณเยอรมนีแล้วก็ออสเตรียรวมถึงมีอำนาจปกครองสเปนอยู่ในเวลานั้น ในแง่นี้นะครับนับว่าฝรั่งเศสบรรลุวัตถุประสงค์ในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ สงคราม สามสิบ ปียุติลงด้วยชัยชนะของฝรั่งเศส และฝรั่งเศสกลายเป็นประเทศที่มีกองทัพขนาดใหญ่และเข้มแข็งที่สุดในยุโรป ริเชอริเออร์นะครับถึงแม้ว่าริเชอริเออร์เนี่ยนะครับก็ จะประสบความสำเร็จแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีชีวิตยืนพอที่จะได้ดูชัยชนะในสงคราม สามสิบ ปี ถึงแม้ว่าสงครามนี้เขาจะเป็นผู้เริ่มนะครับ แต่ว่ากว่าฝรั่งเศสจะได้ชัยชนะริเชอริเออร์ก็ตายแล้ว บุคคลที่มารับตำแหน่งต่อจากริเชอริเออร์ครับก็คือจูลิโอ ไรมอนโด มัสซาริโน ซึ่งเป็นการเป็นชื่อแบบอิตาลีครับ เพราะว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่คนฝรั่งเศส เขาเป็นคนอิตาลี แต่ว่าชื่อเขาในภาษาฝรั่งเศสเราจะเรียกว่ามาซาแรงหรือมาซาแคงนะครับ ความแตกต่างก็คือริเชอลิเออร์เป็นคนฝรั่งเศส แต่มาซาแรงเป็นคนอิตาลีนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยมารับตำแหน่งต่อจากริเชอลิเออร์โดยส่วนตัวเขามีชื่อเสียงในฐานะนักบริหารที่มีความสามารถครับ มาซาแรงเนี่ยถือว่าเป็นศิษย์ก้นกุฏิของริเชอลิเออร์ เมื่อขึ้นมาทำหน้าที่แทนริเชอลิเออร์ครับ เขาก็สานต่องานที่ริเชอลิเออร์สร้างเอาไว้ อันหมายความว่าในตอนแรกเขาทำให้ขุนนางเนี่ยมัวแต่ยุ่งอยู่กับการทำสงคราม สามสิบ ปี จึงไม่มีโอกาสที่จะมาท้าทายอำนาจของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ กษัตริย์ซึ่งขึ้นครองราชย์ต่อมาในเวลาเพียงสองขวบ และต้องมีใน เวลาที่มีอายุเพียงแค่สองขวบ แล้วก็ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ มาซาแรงนะครับประสบปัญหาในการหาเงินเพื่อมาใช้กับสงคราม ซึ่งก่อนหน้านี้ริเชอริเออร์เองก็ใช้เงินจำนวนมากในการสร้างกองทัพ ซึ่งทำให้การเข้าร่วมสงครามเนี่ยสร้างปัญหาการคลัง และทำให้ฐานะของชาวนาเลวร้ายลงไป เพราะว่าเขาก็ต้องทำต้องจ่ายภาษีนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้จ่ายในประเทศ มาซาแรงก็เลยหาทางออกด้วยการขายตำแหน่งครับ แล้วก็ตั้งตำแหน่งเพิ่มครับ เพื่อจะให้หาเงินมาได้ นอกจากนี้เขาก็ยังเข้าไปแทรกแซงในตลาดหุ้น แล้วก็ใช้วิธีการที่ไม่การเป็นธรรมเช่น ตั้งข้อหาปลอมๆเพื่อจับและให้เกิดการปรับในราคาแพง ในขณะเดียวกันก็เกิดภาวะข้าวยากหมากแพงจากสงคราม ชาวนาไม่มีเงินจ่ายค่าภาษี และตกอยู่ในภาวะสูญเสียที่ดิน และกลายเป็นหนี้ของพวกชนชั้นกลาง จะเห็นได้ว่ากระบวนการสร้างรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ และนโยบายในระยะสั้นต่างๆเนี่ยสร้างความไม่พอใจให้กับชนชั้นต่างๆ และทำให้ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นี้มันดำรงอยู่ได้ไม่นานนักนะครับ เราเห็นเราได้เห็นแล้วว่าผู้ผู้พิพากษาปาเลมองเนี่ยไม่พอใจพวกแองตองดอง ซึ่งเขามามีอำนาจในท้องถิ่น นอกจากนี้ยังเกิดความไม่พอใจในขุนนางที่ถูกริดรอนอำนาจไป พวกชนชั้นกลางถูกรัฐบาลใช้มาตรการที่ไม่เป็นธรรมครับ และชาวนาต้องแบกภาษีจำนวนมหาศาล ความไม่พอใจเหล่านี้ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองที่ว่า Le Front ครับ ซึ่งเป็นความพยายามของขุนนางในระบอบฟิวดัลที่จะดึงเอาชนชั้นต่างๆ มาต่อต้านสมรัฐอำนาจสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นครั้งสุดท้ายครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเขาจะต่อต้านไม่ได้แล้วนะครับ มาซาแรงเป็นผู้จุดประกายความไม่พอใจที่มีต่อกระบวนการสร้างรัฐ ซึ่งกลายมาเป็นสงครามกลางเมือง ซึ่งดูเผินๆมันก็คือสงครามที่กลุ่มท้องถิ่นต่อต้านข้าราชการส่วนกลางและต่อต้านนโยบายของมาซาแรง แต่จริงๆแล้วมันมี แต่จริงแล้วนะครับ การต่อต้านของกลุ่มคนต่างๆ นี้คือการต่อต้านความพยายามสร้างราชอาณาจักรฝรั่งเศสของพระเจ้าองรีที่สี่ ซึ่งกลุ่มคนพวกนี้นะครับถูกยึดในการสร้างรัฐสมัยใหม่ กลุ่มคนพวกนี้ถูกริดรอนสิทธิของตัวเองไป เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ พวกเขายอมรับไม่ได้ที่จะให้เกิดรัฐที่ไม่ให้สิทธิแก่พวกเขา เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งการทำอะไรก็ตามพวกนี้ก็ดีคือการทำให้อภิสิทธิ์ของพวกเขาถูกทำลายลง นอกจากนั้นนะครับ พวกชนชั้นกลางเองก็ไม่พอใจกับนโยบายรัฐบาล ซึ่งทำให้พวกเขาไม่ได้รับผลประโยชน์จากการทำธุรกิจ และก็การเก็บภาษี เพราะแล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่ามาซาแรงไม่ใช่คนฝรั่งเศสครับแน่นอนเขาถูกต่อต้านในฐานะที่เขาเป็นคนอิตาลี คนเหล่านี้นะครับรู้สึกอึดอัดแล้วก็ทำเอาจับอาวุธขึ้นมาต่อต้านมาซาแรงในที่สุด ซึ่งในระดับสังคมส่วนล่างนะครับประชาชนทั้งในเมืองและชนบทก็คือผู้ต้องแบกรับภาษีของรัฐบาล รัฐเนี่ยนะครับเข้าเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากส่วนเกินทางการขยายเศรษฐกิจไปจนหมดนะครับแล้วเห็นได้ชัดว่าในช่วง สิบ ปีหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จำนวนภาษีเพิ่มขึ้นเป็น สี่ เท่าตัวทำให้ริเชเลียมีทรัพยากรจำนวนมากที่จะไปทำสงครามแล้วก็ทำให้ฝรั่งเศสได้รับชัยชนะด้วย นโยบายของมาซาแรงก็คือรีดส่วนเกินจากชนชั้นล่างเพิ่มขึ้นครับ ผลก็คือพวกคนจนซึ่งถูกกดดันจากรัฐบาลที่แล้วก็ถูกกดดันต่อเนื่องจนในที่สุดทำให้เขาก่อกบฏทั้งในเมืองชนบทในภูมิภาค พวกเขาได้เห็นการพวกก่อกบฏทำการต่อต้านเจ้าภาษีซึ่งเป็นพวกขุนนางชนชั้นนำนะครับกองทัพกษัตริย์ถูกใช้ในการปราบปรามกบฏแล้วก็ทำสงครามนอกประเทศพร้อมกันไปด้วยมาซาแรงนะครับตัดสินใจที่จะทำสงครามต่อไปโดยหวังว่าจะได้ดินแดนเพิ่มการทำสงครามเองก็ทำให้เกิดภาวะการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นรวมทั้งในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า และ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ฝรั่งเศสประสบภาวะแห้งแล้งอย่างรุนแรงครับทำให้ชนชั้นล่างยิ่งตอกย้ำความลำบากของพวกเขามากเข้าไปอีกความไม่พอใจและความโกรธแค้นของบรรดาข้าราชการเหล่านี้เองครับทำให้เกิดระเบิดออกมากลายเป็นการจลาจลทั่วประเทศเปรียบเสมือนสงครามกลางเมืองอีกสมัยหนึ่งดูเหมือนฝรั่งเศสกำลังจะแตกแยกออกเป็นเสี่ยงๆนะครับพวกเขาพาตามตัวตั้งตัวเป็นอิสระจากปารีสมีกองทัพส่วนตัวอยู่เพ่นพ่านอยู่ไปทั่วนะครับเจ้าเหล่านี้ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันก็แตกแยกแก่งแยกขึ้นเป็นกษัตริย์ผู้ว่าราชการในจังหวัดก็ทำการล้างแค้นอองตองแดงแองตองดองในขณะเดียวกันฝ่ายเทศบาลก็ถือโอกาสจัดการกับผู้พิพากษาท้องถิ่นไปด้วย อย่างไรก็ตามนะครับการกบฏเลอฟรอนต์เนี่ยไม่ได้ทำให้รุนแรงจนถึงขั้นเป็นสงครามกลางเมืองทั้งๆที่แรงกดดันทางสังคมมันมีมากกว่าในยุคสงครามกลางเมืองซะอีกเพราะว่าเราได้เห็นแล้วว่าในการทำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกชนชั้นบนกับชนชั้นล่างไม่สามารถรวมตัวกันได้ครับคนเหล่านี้ บางทีก็ทำร้ายกันไปกันมาแล้วเครื่องมือแล้วการสงครามการกาดประสาทการขาดประสิทธิภาพในการทำการต่อต้านครั้งนี้มันเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายกษัตริย์ครับ ผู้นำการกบฏเนี่ยนะครับไม่ได้จากทำลายระบอบกษัตริย์เพียงแค่รวมถึงไม่ต้องการก่อกวนหรือทำลายระเบียบสังคมที่มีอยู่ พวกเขาเนี่ยนะครับแค่ต้องการอภิสิทธิ์ดั้งเดิมของพวกเขาต่อไป นะครับเช่นการสืบทอดตำแหน่งการได้รับยกเว้นภาษีและก็สิทธิในการปกครองตัวเองในดินแดนของตัวเองซึ่งรัฐบาลกลางที่ปารีสจะเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้และเขาก็ต้องการที่จะให้โครงสร้างที่รัฐบาลรัฐบาลพยายามสร้างขึ้นเนี่ยจบสิ้นลงไปไม่มาอิทธิพลเหนือพวกเขานะครับซึ่งกลุ่มต่างๆเหล่านี้ก็มีผลประโยชน์เป็นเรื่องของตัวเอง นะครับแน่นอนว่าเมื่อต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ของตัวเองเขาก็ขัดแย้งกันในที่สุดครับซึ่ง เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นในที่สุดครับฝ่ายพวกแองตองดองและก็พวกข้าราชการสามารถที่จะฟื้นฟูอำนาจกษัตริย์แล้วโต้กลับพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ได้ผลประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ ถ้าเอาเข้าจริงแล้วนะครับถ้าพวกฝ่ายขุนนางทั้งหลายเอาความไม่พอใจของพวกชนชั้นล่างคือพวกราษฎรมาใช้เขาจะได้เปรียบในการนี้แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้สนใจความเป็นอยู่ของพวกชนชั้นล่างในสังคมครับสิ่งที่เขาทำคือต้องการปกป้องสิทธิพิเศษของพวกเขาเท่านั้นเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเขาไม่ได้ต่อต้านการเก็บภาษีเขาไม่ได้ต่อต้านการปกครองที่พิพาทเขาต้องการสิทธิพิเศษของเขาเหมือนเดิมไม่ให้กษัตริย์ริดรอนเขาไปเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนของชนชั้นล่างก็ถูกโยนเอาไว้ครับและมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้พวกแองตองดองเนี่ยกลับมาชิงไหวชิงพริบได้อีกหนึ่งครั้งพูดง่ายๆครับ แรงกระตุ้นเรื่องสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยในฝรั่งเศสมันยังมีไม่มากพอไม่เหมือนในกรณีของอังกฤษ นะครับแล้วการรุนแรงนี้นะครับก็มันไม่ซึ่งความเพราะการกบฏนี้มันควรจะรุนแรงถึงขั้นล้มล้างสถาบันกษัตริย์ไหมหรือการปฏิวัติสังคมไหมมันก็เป็นไปได้ครับแต่เผอิญว่ามันไปไม่ถึงตรงนั้นเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการคือการรักษาอภิสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นการกบฏครั้งนี้ก็เลยไปไม่ถึงไหนครับและเมื่อการไม่เมื่อไม่มีผู้นำอย่างชัดเจนแล้วมันก็ไปคนละทิศคนละทางในที่สุดครับสิ่งเหล่านี้ก็ถูกก็วนกลับมาที่เรื่องเดิมก็คือเมื่อชนชั้นล่างเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องพวกชนชั้นสูงก็จับมือกันเพื่อต่อต้านประชาชนในที่สุดครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง มาซาแรงที่ถูกในประเทศกลับเข้าฝรั่งเศสอีกหนึ่งครั้งและกุมบังเหียนรัฐบาลพร้อมกับยุติการกบฏอย่างเป็นทางการ และพูดง่ายๆการกบฏครั้งนี้ไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นด้วยครับคนฝรั่งเศสส่วนมากสรุปว่าสถาบันกษัตริย์เข้มแข็งดีกว่ายุคสมัยของสงครามกลางเมืองและพระเจ้าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ก็โตขึ้นพระองค์ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากช่วงเวลานี้ กว่าจะถึงเวลานั้นนะครับพระองค์ก็ได้จดจำความรุนแรงและความไร้เสถียรภาพของกบฏครั้งนี้เอาไว้อย่างขื่นขมและพระองค์ก็รู้สึกเกลียดกรุงปารีสครับจนพระองค์ต้องหนีออกมาในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด และพระองค์ก็เกลียดพวกราษฎรครับรวมถึงพวกขุนนางด้วย ซึ่งก่อความวุ่นวายให้พระองค์ไม่รู้จักจบจากสิ้น ก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของพระองค์ในฐานะเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์ด้วยนะครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้พระองค์ตัดสินใจที่จะควบคุมอำนาจทั้งหมดด้วยพระองค์เอง ถึงแม้ว่าการทำสงครามกับสเปนนะครับจะมีส่วนให้ความขัดแย้งในฝรั่งเศสประทุขึ้นเป็นการกบฏซึ่งสร้างภาระในภาษีคนทั่วไปแต่มาซาแรงนะครับก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำสงครามกับสเปนต่อไปจนกระทั่งพวกสเปนนะครับขอยุติสงครามในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ยกดินแดนแถบภูเขาเพรินีสสองแคว้นรวมถึงพระนางมาเรียเทเรซาพระธิดาของพระเจ้าฟิลิปเป้ที่สี่ให้มาแต่งงานกับพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ด้วย หลังจากสนธิสัญญาสงบศึกและการแต่งงานซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความอัปยศของสเปนเนี่ยนะครับในฐานะชัยชนะของฝรั่งเศสฝรั่งเศสได้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของยุโรปแทนที่สเปนครับ แล้วก็เกิดความหวังว่าฝรั่งเศสจะสามารถสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในยุโรปอีกสมัยหนึ่งได้ขึ้นมาสำเร็จเช่นเดียวกันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของยุคริเชอลิเออและมาซาแร็ง ผมว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญนะครับ แต่ในขณะเดียวกันยุคสมัยสองสมัยนี้ได้ส่งผลให้เกิดกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศสขึ้นหนึ่งคนครับ นั่นก็คือพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ซึ่งก็คือตอนต่อไปที่เราจะพูดถึง อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ